เราจะรวมดวงใจให้เป็นหนึ่งร่วมกันขับเคลื่อนสสพจต เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ประชาธิปไตยของประชาชน สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านกำลังติดตาม YouTube หลักสูตรพลเมืองคุณภาพของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งอยู่นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบ ตอนสุดท้ายแล้วนะครับถ้าท่านได้ติดตามชม YouTube ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ผ่านมาทั้ง สิบเก้า ตอนท่านจะเข้าใจได้ทีเดียวครับว่าเรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะเผยแพร่เนื้อหาสาระตามหลักสูตรพลเมืองคุณภาพซึ่งก็มีทั้งหมดเนี่ยสี่วิชาไปสู่พี่น้องประชาชนทุกกลุ่มนะครับรวมถึงเยาวชนคนหนุ่มสาวนักเรียนนักศึกษาทุกคน แต่อาจจะได้ข้อจำกัดบางประการนะครับก็เลยทำให้หลายตอนท่านเพิ่งจะมาชมกันนะฮะโดยเฉพาะตอนที่ ยี่สิบ เนี้ยไม่เป็นไรครับผมจะขออนุญาตทบทวนเนื้อหาที่ผ่านมาให้ท่านฟังกันซึ่ง YouTube ชุดนี้ก็มีทั้งหมด สี่ วิชาหรือ สี่ ส่วนด้วยกันครับ ส่วนที่หนึ่งวิชาการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขวิชานี้นะครับก็มีทั้งหมดเนี่ยห้าตอนหรือ ห้า อี พี นะครับท่านจะได้ทราบบทบาทของพระมหากษัตริย์ในการวางรากฐานประชาธิปไตยได้รู้ว่าประชาธิปไตยนั้นมีสาระสำคัญอย่างไรมีประโยชน์อย่างไร ท่านจะได้เข้าใจถึงหลักประชาธิปไตยทั้งหกหลักนะครับ โดยหลักอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนั้นถือว่าเป็นหลักที่มีความสำคัญมากที่สุด ดังนั้นประชาธิปไตยจะเข้มแข็งหรือว่าล้มเหลวคำตอบอยู่ที่ประชาชนครับน่าสนใจก็ที่ว่าการเรียนรู้ประชาธิปไตยทั้งหมดเนี่ยอาศัยต้นไม้เพียงต้นเดียวครับเราจะเข้าใจสาระสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตยทั้งหมดนะครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับถ้าจะให้เข้าถึงแก่นแท้ของประชาธิปไตยจริงๆท่านต้องไม่พลาดชมนะครับ อี พี สอง ถึง อี พี หก ครับ สำหรับ อี พี เจ็ด ถึง อี พี สิบเอ็ด เนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนที่สองวิชาการเป็นพลเมืองคุณภาพท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับเมื่อประชาชนสำคัญที่สุดแล้วเนี่ยประชาชนแบบไหนครับ ที่จะทำให้ประชาธิปไตยเข้มแข็งได้ คำตอบก็คือ ประเทศจะเจริญได้ประชาชนต้องเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพครับซึ่งนอกจากจะต้องมีจิตสำนึกสาธารณะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวแล้วคนที่เป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยยังต้องมีคุณลักษณะสำคัญอย่างน้อยที่สุดเนี่ยสามประการครับที่จะต้องยึดถือและปฏิบัติเป็นประจำสม่ำเสมอ ห หนึ่ง คนจะเป็นพลเมืองนั้นเขาจะเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สอง พลเมืองจะเคารพสิทธิเสรีภาพกฎกติกาของสังคมและกฎหมายนะครับและ สาม พลเมืองเขาจะมีความรับผิดชอบทั้งรับผิดชอบต่อตนเองต่อคนอื่นต่อสังคมต่อประเทศชาติรวมทั้งพลเมืองนั้นก็จะมีวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยและพร้อมที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับคนทั่วไปด้วยครับอย่างไรก็ตาม แม้ว่าประเทศของเราเนี่ยจะมีพลเมืองอยู่แล้วแต่ท่านทั้งหลายลองคิดดูนะครับถ้าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิดไปคนละทิศละทางหมดเนี่ยมันจะมีพลังในการแก้ปัญหาพัฒนาประเทศชาติได้อย่างไรใช่ไหมครับดังนั้นจึงจำเป็นอย่างมากที่เราจะต้องมีศูนย์กลางในการดำเนินกิจกรรมของพลเมืองที่เรียกว่าศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยหรือสสปชตครับ เรามาสู่เนื้อหาส่วนที่สามกันเลยครับเรื่องการมีส่วนร่วมทางการเมืองของพลเมืองซึ่งเริ่มตั้งแต่ อี พี สิบสอง ถึง อี พี สิบห้า นะครับท่านทั้งหลายครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราสามเนี่ยบัญญัติไว้ชัดเจนเลยครับว่าอำนาจอธิปไตยหรืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศนั้นเป็นของประชาชน พลเมืองที่มีคุณภาพเขาจะไม่นิ่งเฉยดูดายต่อปัญหาหรือจำนนต่อความไม่ถูกต้องความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมแต่เขาจะต้องเข้าไปร่วมในการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆกระตือรือร้นสนใจเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองด้วย ซึ่งพูดถึงการมีส่วนร่วมทางการเมืองเนี่ย เราสามารถจะเข้าไปมีส่วนร่วมได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ การมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยตรงนั้นเนี่ยประชาชนสามารถมีส่วนร่วมได้ทั้งด้วยตนเองและที่ต้องร่วมกับคนอื่น เป็นการใช้อำนาจอธิปไตยโดยที่ไม่ต้องไปผ่านทางตัวแทนเลยนะครับซึ่งก็ได้แก่การใช้สิทธิเสรีภาพตามที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ ส่วนทางอ้อมนั้น ต้องใช้อำนาจผ่านทางตัวแทนที่เราเลือกเข้าไปเพื่อให้ทำหน้าที่แทนเราครับซึ่งก็มีตัวแทนทั้งระดับชาติอย่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือที่เรียกว่าสส สมาชิกวุฒิสภาหรือที่เรียกว่าสวนะครับแล้วก็ระดับท้องถิ่นเราก็ยังมีตัวแทนอีกครับอย่างเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นไม่ว่าจะในอบต.ในเทศบาลอบจ.เมืองพัทยาแล้วก็กรุงเทพมหานครเหล่านี้แหละครับเป็นท้องถิ่นที่เราจะมีตัวแทนได้ทั้งหมดนอกจากนั้นครับเรายังสามารถมีส่วนร่วมได้ในช่วงที่มีการเลือกตั้งได้ด้วยนะครับทั้งช่วงก่อนระหว่างแล้วก็หลังการเลือกตั้งท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ วิถีชีวิตของเราทุกคนเนี่ยมันไม่ได้มีแต่การเลือกตั้งเท่านั้นใช่ไหมครับเรายังต้องพบกับปัญหามากมายที่เกิดขึ้นในชุมชนของเรา น้ำไม่ไหลไฟไม่สว่างทางไม่ดีมีปัญหาขยะเน่าเหม็น สารพัดสารพันครับพลเมืองคุณภาพจะทำอย่างไรครับเราจึงต้องมีบทบาทในการแก้ปัญหาของชุมชนด้วยนะครับโดยการใช้ศักยภาพของคนในชุมชนมาแก้ปัญหาของชุมชนก่อน ต่อเมื่อเกินขีดความสามารถของเราแล้วจึงต้องไปขอความร่วมมือหรือไปขอให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในการแก้ปัญหาครับจากหน่วยงานภายนอกก็ดีบุคคลภายนอกก็ดี ส่วนสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำท่านทั้งหลายก็คือว่าวิชาที่สี่ไงล่ะครับเป็นวิชาของการขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยหรือสสพชต ส่วนนี้ก็อยู่ใน อี พี ที่สิบหกจนถึง อี พี ที่ยี่สิบนะครับท่านผู้ชมครับการทำงานของสสพชตนอกจากจะต้องมีกรรมการที่เข้มแข็ง มีเครือข่ายพลเมืองมีกลุ่มองค์กรสนับสนุนแต่ถ้าหากขาดยุทธศาสตร์ในการทำงานหรือแนวทางในการทำงานที่ถูกต้องเนี่ยมันก็อาจจะนำไปสู่ความล้มเหลวได้เหมือนกันใช่ไหมครับความเข้มแข็งมันจะไม่เกิด ดังนั้นเพื่อให้การขับเคลื่อนการพัฒนาประชาธิปไตยของสสพชตประสบความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพมีความเข้มแข็งและยั่งยืนจึงต้องมีแนวทางในการทำงานที่ชัดเจน เราเรียกแนวทางในการทำงานนี้เรียกง่ายๆนะครับว่าแนวทางห้าก ประกอบด้วยอะไรบ้างครับกหนึ่งคือกลุ่ม นั่นหมายความว่าบรรดาเครือข่ายพลเมืองที่จะมาช่วยเหลือเราเนี่ยต้องมาจากกลุ่มที่หลากหลายนะครับ กที่สองคือกกรรมการ กรรมการต้องเสียสละในการทำงานต้องเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตนและต้องเอาหลักประชาธิปไตยเนี่ยไปใช้ในการทำงานด้วย สำหรับกที่สามคือกฎกติกาข้อตกลงจรรยาบรรณต่างๆต้องไปที่รับรู้ร่วมกันนะครับไม่ใช่รับรู้เฉพาะประธานไม่ใช่รับรู้เฉพาะเลขาแต่กรรมการทุกคนต้องรู้ด้วยและประชาชนทั้งหลายที่จะมาช่วยเราทำงานเขาต้องรู้ด้วยครับ สำหรับกที่สี่เนี่ยก็คือกกองทุน คำว่ากองทุนนี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องมีกองทุนจะต้องมีเงินนะฮะถึงจะสามารถทำงานได้แต่มันหมายความว่าเราต้องสามารถระดมทรัพยากรในชุมชนทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนก็ดีเงินก็ดีวัสดุอุปกรณ์ก็ดีทั้งหลายแหล่เนี่ยมาช่วยสนับสนุนการทำงานของสสพชตครับ และกที่ห้า ก็คือกกิจกรรม ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายครับกิจกรรมเนี่ยอย่าหยุดนิ่งนะครับต้องดำเนินงานอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาสม่ำเสมอ และต้องให้ประชาชนในชุมชนเนี่ยมีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงด้วยไม่ใช่รู้กันเฉพาะกรรมการเท่านั้น ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยจะมีชีวิตอยู่หรือล้มหายตายจาก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครครับ ขึ้นอยู่กับพลเมืองคุณภาพทุกคน ที่จะร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรม มิใช่ดำเนินการเพียงลำพังกรรมการสสพชตไม่กี่คนเท่านั้น
สสพชต
ท่านกรรมการสสพชตทุกท่านครับทันทีที่ทำได้ ผมอยากจะขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยได้ช่วยจัดประชุมคณะกรรมการสสพชตของท่านทั้งหมดเลยเพื่อได้มาทบทวนเนื้อหาสาระ มาทบทวนบทบาทหน้าที่วิธีการทำงานให้เข้าใจตรงกัน และท่านอย่าลืมนะครับว่าอาจจะมีกรรมการบางคนที่เขาไม่ได้เข้าอบรมหรือไม่ได้มีโอกาสมาชม YouTube ชุดนี้เหมือนกับท่านขอความกรุณาท่านได้ช่วยถ่ายทอด สร้างความรู้ความเข้าใจกับท่านทั้งหลายเหล่านั้นด้วยเพื่อจะได้เข้าใจไปในแนวทางเดียวกันไงล่ะครับ พลเมืองคุณภาพทุกท่านครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านจะนำวิถีประชาธิปไตยเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของท่าน และกรุณาเผยแพร่ความรู้ไปสู่ประชาชนคนอื่นๆด้วย เริ่มจากคนใกล้ตัวก่อนคนในครอบครัวของท่านนี่แหละ เพื่อนบ้านของท่าน และจากนั้นขยายไปยังคนอื่นๆ ให้เข้ามาชม YouTube ชุดนี้ทั้ง ยี่สิบ ตอน ทุกท่านครับ ท่านพร้อมแล้วหรือยังครับ ที่จะรับภารกิจนี้ ถ้าท่านพร้อม ผมมีดวงใจ ผมขอมอบดวงใจดวงนี้ ให้กับทุกท่านไว้นะครับ เพื่อท่านจะได้เขียนข้อความในใจของท่าน ท่านคิดหรืออยากจะทำอะไรในฐานะที่ท่านเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ ท่านช่วยเขียนสั้นๆ เพียงแค่หนึ่งประโยคก็พอ และเก็บไว้ครับ วันไหนที่ท่านมีโอกาสไปเยี่ยมไปเยียน สสปชต ท่านจะได้นำเอาดวงใจดวงน้อยตรงนี้แหละ ไปติด บนแผ่นดวงใจ สีแดง ดวงใหญ่ ดวงใจสีแดงดวงนี้แหละครับ จะติดไว้ณที่ทำการของสสปชตทุกแห่งครับ ท่านก็เอาดวงใจของท่านไปติด ทุกคนจะได้เห็น ว่าสิ่งที่ท่านเขียนคืออะไร และท่านก็จะได้เห็นว่าสิ่งที่เพื่อนของท่านเขียนเป็นอย่างไร ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย พี่น้องพลเมืองผู้รักชาติรักประชาธิปไตย ที่มีคุณภาพทั้งหลายครับ เจตนารมณ์ที่ทุกคนประกาศและนำไปติดที่บอร์ดสสปชตคุณภาพในครั้งนี้ เป็นสิ่งยืนยันว่า แม้พวกเราจะมาจากต่างชุมชน ต่างหมู่บ้านต่างตำบลต่างกลุ่มองค์กรต่างเพศต่างวัยต่างสถานะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นตรงกันก็คือว่า เราจะรวมดวงใจให้เป็นหนึ่ง ร่วมกันขับเคลื่อนสสปชต ให้สสปชตเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาประชาธิปไตย เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ประชาธิปไตยของประชาชน จะร่วมกันสร้างพลเมือง ทำให้หมู่บ้านทุกหมู่บ้าน ชุมชนทุกชุมชน เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย จะส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมืองของพลเมือง และจะช่วยกัน ทำให้การเลือกตั้งทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นระดับชาติระดับท้องถิ่น สุจริต โปร่งใส และเที่ยงธรรม เพื่อให้ได้ตัวแทนดี มาบริหารบ้านเมือง พี่น้องพลเมือง ผู้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติและประชาธิปไตยที่เคารพรักทุกท่านครับ เราทุกคน มีภารกิจสำคัญยิ่งใหญ่และหนักหน่วงรออยู่นะครับ แต่ภารกิจนี้ ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้โดยลำพังใครคนใดคนหนึ่งครับ หรือองค์กรใดองค์กรหนึ่ง แต่ต้องเกิดจากพลังของพลเมืองทุกคนในทุกชุมชนหมู่บ้านตำบล มาช่วยกันปลูกต้นไม้ประชาธิปไตยให้เจริญงอกงามอย่างรากลึกมั่นคงถาวร ปกป้องคุ้มครอง บังแดดบังฝนผลิดอกออกผลให้เราได้เก็บกิน เพื่อคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของพวกเราทุกคนโดยที่จะไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังครับ ไม่มีใครที่ไหนอีกแล้ว ที่เขาจะรักพวกเราห่วงใยคนบ้านเรา เท่ากับพวกเรารัก และห่วงใยกันเอง ต้นไม้ประชาธิปไตยที่เราช่วยกันปลูกจะเจริญเติบโตหรือแคระแกร็น จะล้มตายหรือยืนต้นมั่นคงแข็งแรง คำตอบ อยู่ที่พวกเราทุกคนครับ